สวัสดีค่ะ ย่าพามาชมบอนสีได้มาในนามของกวนอูนะคะ ตัวนี้คือเอามาปลูกไว้ครั้งหนึ่งแล้วปรากฏว่าไก่มากินหมดทุกกระถางกินจนกระทั่งว่าหมดทุกใบเลยนะคะ ก็เลี้ยงมาเพิ่งจะโตนะ ตอนนี้ไม่มีไก่มาจิก ก็กำลังเติบโตก็เลยเอามาให้ชมกัน เป็นบอนสีโบราณอีกตัวหนึ่งนะที่สวยงามนะคะ แล้วก็เท่าที่สังเกตรู้สึกว่าจะเลี้ยงง่ายนะ เลี้ยงง่ายกว่าหลายๆตัว อันนี้เป็นต้นที่ย่าเอามาเลี้ยง ก็จะมีต้นที่สวยแล้วก็ไม่สวย เพราะว่าไก่เขาจิกไปบางต้นก็จิกไปจนถึงหัวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเติบโตนะ เป็นพันธุ์กวนอู ว่างั้นเขาบอกว่าเป็นพันธุ์กวนอูนะคะ สีสวยนะคะ ใบก็จะมีรอยหยักผิวนะคะ เนี่ย ก็กำลังจะแตกต้นใหม่ขึ้นมาด้วย ต้นเล็กๆขึ้นมานะ ก็มีอยู่หลายกระถางเหมือนกันนะ ก็ได้โดยวิธีการแยกหน่อนะคะ ย่าเอามาแยกหน่อแล้วก็มาผ่าหัวนะ ก็แต่ว่าผ่าขนาดค่อนข้างใหญ่หน่อยนึงนะ ก็ไม่ไม่ผ่าเล็ก เพราะว่าผ่าเล็กแล้วนี่ รู้สึกว่ากว่าเขาจะเป็นเหมือนพันธุ์แม่เขาเนี่ยใช้เวลานานนะ ใช้เวลานานมาก เนี่ยอย่างต้นนี้นี่ใบโตแล้วเนี่ย ต้นนี้ก็กำลังจะขึ้นต้นเล็กๆอีกหลายต้นนะคะ ย่ากะว่าจะเลี้ยงให้เขาโตหน่อยนึง แล้วถึงจะเอาไปลงในกระถางใบใหญ่นะ ลองดูว่าเขาจะสวยขนาดไหน ถ้าได้ลงในกระถางใบใหญ่แล้วเนี่ย สวยน่าปลูกนะคะ สำหรับบอนสีพันธุ์นี้นี่ รู้สึกว่าจะเลี้ยงง่ายด้วยนี่ ย่าสังเกตดูเนี่ย เพราะว่าย่าปลูกก็ไม่ค่อยจะได้เอาใจใส่เท่าไหร่ ดินก็ไม่ได้คัดเลือกมากมาย ก็จะเป็นดินใต้ต้นลำไยเองนะคะ เอามาใส่ไว้เนี่ย แล้วก็ปลูกก็ลดลดน้ำไปนะ ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมาย ก็รู้สึกว่าเขาเติบโตได้ดี เนี่ยคือลักษณะใบของเขานะคะ เนี่ยเอามาให้ดูใกล้ๆ เนี่ยถ้าใบออกมาใหม่ๆนี่สีเขาจะเข้มมากนะ สีแดงจัดจ้านเลย ขอบใบเป็นสีเขียวนะ เนี่ยกระดูกใบก็จะแดงหมดนะ เป็นพื้นใบแดงหมดเลย เนี่ยอันนี้เป็นต้นหน่อเขาขึ้นมาใหม่ๆนะคะ เนี่ยเป็นต้นเล็กๆที่เขาขึ้นมาก็ประมาณ สองสาม ต้นเนี่ย ย่าก็จะไม่แยกนะคะ จะเอาไว้อย่างนี้เลย เนี่ย เอาไว้ให้เขาโตเต็มกระถางไปเลย รอดูว่าเขาจะสวยขนาดไหน ขนาดว่าขึ้นมาแค่นี้ยังดูว่าสวยงามมากเลยนะ กวนอู ชื่อของเขานะคะ กวนอู เป็นบอนสีที่สวยน่าปลูกนะคะ เนี่ย อย่างกระถางนี้นี่ใบใหญ่นะคะ นี่ใบมีขนาดใหญ่ แล้วก็กำลังจะแทงดอกหลอดออกมาด้วยนะ เนี่ย ย่าก็อยากรู้เหมือนกันว่าเวลาเขาอยู่ในกระถางใหญ่ๆนี่เขาจะโตกันขนาดไหนนะคะเนี่ยสำหรับบอนสีตัวนี้นี่ ก็นำบอนสีสวยๆมาให้ชมกันนะคะเจอกันในคลิปหน้านะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ